กลับมาสู่เดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาวครับผมตอนนี้ผมมีกิจกรรมดีๆมาประชาสัมพันธ์นะครับผมเหล่าเดอะสตาร์จะไปร่วมทำกิจกรรมบริจาคเพื่อหาเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติที่ประเทศญี่ปุ่นที่เควิลเลจสุขุมวิท
ครับ ครับ
26 วันพรุ่งนี้จ้า
ครับผมนะฮะพรุ่งนี้คุณจะได้พบกับบี้เดอะสตาร์นะครับสิงโตริเซนอาแก้มแกรนและก็จูเนียร์แล้วก็อีกหลายๆคนด้วยนะครับ
จะบอกให้ว่าในงานนะครับมีการประมูลเสื้อนะถ่ายรูปร่วมกับดารานะครับมีของมีขนมมากมายขายมาจากดารานะครับผมแล้วก็เซเลบริตี้ชื่อดังมากมายงานเริ่มตั้งแต่
ครับ
11 โมงจนถึง 1 ทุ่มรายได้ทั้งหมดไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับผม
ใช่แล้วนะฮะเราจะไปนำไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัตินะครับที่ประเทศญี่ปุ่นนะฮะย้ำอีกทีนึงครับพรุ่งนี้ K Village สุขุมวิท 26 นะครับตั้งแต่ 11 โมงเลย
ครับผมและตอนนี้นะครับผมทีมงานก็กำลังรวบรวมคะแนนกันอยู่นะครับสำหรับการแข่งขันในวันนี้สนุกมากเลยทีเดียวเรียกว่าหลากรสชาติกับเพลงดังย้อนยุคนะครับแต่ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาพวกเขาจะต้องผ่านอะไรกันมาบ้างถ้าพร้อมแล้วเราไปชมกันเลยครับ
ใช่ครับ
และดาวอีกหนึ่งดวงที่เป็นผลผลิตจากเวทีเดอะสตาร์ก็สร้างความภาคภูมิใจและกลายเป็นขวัญใจของคนไทยทั้งประเทศอีกครั้งกับบี้สุกฤษฎิ์วิเศษแก้วซึ่งคว้ารางวัลขวัญใจมหาชนจากเวที Nine Entertain Award เป็นครั้งที่ 3 ติดต่อกันซึ่งถือเป็นความภาคภูมิใจของเวทีเดอะสตาร์ครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนมากๆเลยแล้วก็ บี้สัญญาว่าบี้จะไม่ลืมว่า บี้มาจากไหนเกิดที่ไหนแล้วก็ เคยทำอะไรเคยเป็นอะไรมาก่อนนะขอบคุณมากครับผม
เราก็รู้สึกเฮ้ยนี่แบบเป็นรุ่นพี่แล้วนะอย่างเงี้ยแบบเจ๋ง
3 ปีซ้อนโอ้โหสุดยอด
เป็นคนหนึ่งที่แบบประชาชนอยากให้เป็นขวัญใจมหาชนจริงๆ
สำหรับนามสกุลเดอะสตาร์แล้วแบบเขาเป็นคนที่สร้างชื่อเสียงมากๆครับ
และสำหรับการแข่งขันในสัปดาห์นี้พวกเขาทั้ง 7 คนต่างก็งัดไม้เด็ดไม้ตายขึ้นมาโชว์กันอย่างมากมายซึ่งหลายคนก็เปลี่ยนแนวเพลงเพื่อสร้างความแปลกใหม่ให้กับตัวเองและผู้ชมอย่างกวางสาวหวานสวยก็ขอเต้นขอโยกกับเพลงจังหวะเร็วๆ
จะไม่รัก ก็ไม่บอก
ก็อยากให้คนดูเห็นไงคะว่าน่าหนูทำให้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูไม่อยากให้เขาเบื่อเพราะว่าเห็นหนูเศร้ามาแล้วหวานมาแล้วอย่างเงี้ยค่ะก็อยากมีอะไรแปลกใหม่
พลิกล็อกกันน่าดูถล่มทลาย
ทางด้านแอมก็ขอโชว์พลังการร้องที่เขาไม่ได้ทำบ่อยนัก
เท่าที่เลือกมาเนี่ยอยากจะให้ลองร้องเพลงช้าแต่เป็นช้าแบบได้ระเบิดอารมณ์มาเยอะๆ
พี่เจว่าให้ลองร้องแบบ power ดูแอมก็เลยแบบโอเค แอมก็อยากลองเหมือนกัน
และแอปเปิลก็ขอเลือกเพลงช้ามานำเสนอเพื่อสร้างสีสันใหม่ให้กับตัวเอง
เก่งมาจากไหน ก็แพ้หัวใจอย่างเธอ
ก็อยากลองดูค่ะ ก็เพลงนี้ชอบมากค่ะ ตอนเด็กๆ แม่เปิดอะไรอย่างเงี้ยก็ร้องตามตลอด
ส่วนซิลวี่เนส และตูมตามก็ยังคงแนวทางเดิมของตัวเอง แต่ซิลวี่ก็เลือกที่จะโชว์เทคนิคการร้องที่ยากมากขึ้นไปอีก
ไม่มีใครไม่เหลือใครสิ่งที่คว้าไปสิ่งที่คว้าไป
สร้างใหม่หมดเลยค่ะ ยากค่ะ
ก็ไม่รู้ว่านานอีกเท่าไหร
มีโน้ตแปลกๆมาค่ะ ก็คือมันมีแบบหลายโน้ตเพราะมันเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนเยอะ
ตูมตามมากับเพลงช้าที่เขาถนัดแต่เขากลับโดนอาการป่วยรบกวน
กับความไว้ใจ ก็วันนี้ยังเต็มที่ไม่ได้ครับ แต่ว่าเรื่องการร้องไม่มีปัญหาอะไรเหมือนเดิมครับ เพราะว่าออกเสียงเยอะไม่ได้คุณหมอบอกว่าวันนี้ก็ของงดก่อนอะไรเงี้ยครับ
พร้อมจะทำ
โดนฉีดก้นมาหนึ่งที
Oh my god
รู้สึกว่าดีขึ้นครับ เสียงรู้สึกมีแล้วครับ
และเนสก็เหมือนจะค้นพบแนวเพลงที่ตัวเองถนัด นั่นก็คือเพลงจังหวะสนุกสนุก
เดี๋ยวนี้ชอบเต้นแล้วครับ ผมคิดว่ามันช่วยในการร้องของผมด้วยครับ
อยู่ดีๆก็น้อยใจ ไม่เอานะอย่าคิดมาก ไม่เอานะอย่าคิดไปกันใหญ่
แล้วว่าเนสก็น่าจะเริ่มหาตัวเองเจอละ
และนทก็เลือกที่จะถ่ายทอดเรื่องราวความคิดถึงที่เธอมีต่อคุณตาที่เสียไปแล้วของเธอผ่านเพลงวิมานดิน
ก่อนฟ้าจะสางก่อนจันทร์จะร้างแรมไกล
ก็เหมือนกับเพลงนี้ร้องให้คุณตาก็คือนุกก็จะจินตนาการคุณตา เพราะว่าคุณตาชอบเพลงนี้แล้วก็เนื้อเพลงมันก็ตรงพอใช้ได้เลยนะคะ
ฝากไปในสายลมผ่าน
อ๋อบอกแล้วค่ะ ก็บอกว่าคุณตาน้องขับว่าเพลงนี้ให้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันเนี้ยน้องทำฝันได้แล้วนะคุณตาก็ไม่ต้องห่วงแล้วไปสบายได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คอยกล่อมให้เธอฝันดีดี ให้เธอเคลิ้มไป
นั่นคือภาพเหตุการณ์ตลอด1สัปดาห์ที่ผ่านมาของพวกเขาทั้ง 7 คนนะครับ ใครอยากชมแบบเต็มๆ
ครับ
แล้วก็สามารถชมได้นะครับในรายการ The Star Daily ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับ เวลา 2 ทุ่ม 1 ชั่วโมงเต็มอิ่มทาง X Channel ครับ หรือทาง thestar.gmember.com ก็ได้ครับผม
ซึ่งวิธีการรับชมทาง X Channel เนี่ยฮะก็ง่ายๆครับมีด้วยกัน 3 วิธีเอง
วิธีหนึ่งครับ รับชมผ่านทางเคเบิลทีวีไทยทั่วประเทศนะครับ วิธีที่2รับชมผ่านทางจานดาวเทียมระบบ C band และวิธีที่3รับชมผ่านทางจานดาวเทียมระบบ KU band หรือว่าจานดาวเทียม DTV นั่นเองครับ
ครับหรือว่าโทรไปสอบถามได้ที่หมายเลข 026458000 นะครับหรือทางเว็บไซต์นะครับ www.gmmchannel.com ครับผม
และ นอกจากนั้นนะครับคุณยังสามารถติดตามสรุปข่าวคราวความเคลื่อนไหวของพวกเขาได้นะครับใน The Star Highlight ซึ่งออกอากาศทาง Modern Night TV แห่งนี้ ทุกคืนวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาเที่ยงคืน 15 นาทีครับ รับรองว่าไม่พลาดทุกวินาทีสำคัญของทั้ง 7 คนอย่างแน่นอนครับ
และช่วงหน้าเราจะกลับมาลุ้นพร้อมกันทั่วประเทศนะครับกับผลคะแนนจาก100เสียงในห้องส่งนะครับกลับมาลุ้นพร้อมกันกับ The Star ค้นฟ้า
ค้นฟ้าคว้าดาว